ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง เจริญพรอุบาสกอุบาสิกากัลยาณมิตรทุกท่าน เนาะ <coughs> วันนี้ก็ เป็นวันหยุด สุดสัปดาห์เนาะถ้าเป็น ทางโลกก็เป็นวันอาทิตย์นะคุณโยม วันครอบครัว วันอาทิตย์หรือวันเสาร์ล่ะSaturday วันเสาร์เนาะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะเป็นวันครอบครัว ผู้ปกครองก็จะพาเด็ก ไปเที่ยว ทะเลเที่ยวสวนสัตว์สวนสนุกบ้างวันนี้ก็เป็นเสวนา วันโกรน วันไม่ใช่วันโกรนถ้าโกรนนี่คือโกรนนอนกรนคุณดู วันก่อนวันพระพระภิกษุ ก็จะปลงผม <coughs> ทุกเดือน เดือนหนึ่งก็ ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละคุณโยมปลงผมเกสาโลมานะคะทันตาตะโจ เกสาก็คือผมนี่แหละ ทันตาก็คือฟันของเรา ตะโจเนื้อหนังมังสานะเนาะ ปรงนี่คือปรงแบบไหนนะคุณโยม รักโลภโกรธหลงปรง ปรงแล้วหลวงพี่ปรงแล้ว สำหรับพระภิกษุที่บวชมาใหม่ก็ โลภะโทสะนี่ก็เหมือนอาตมานี่เองก็ยังมีอยู่นะคุณโยมแต่เราก็ต้องข่ม บางทีอารมณ์ของเรา โกรธโกรธให้สัตว์สมมติว่ามีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งไล่กัดไก่ แล้วก็ตวาดบ้างก็คืออารมณ์จะอารมณ์โกรธแล้ว ก็คือ ไม่ให้หนักเกินไปนั่นแหละเนาะเดี๋ยววันนี้ก็นำเสนอสุภาษิต ธรรมะที่เคยได้ยินบ่อยๆนั่นแหละคุณโยม คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต คำนี้ก็คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้านี้ ทุกวันนี้ไม่ได้นะสังคมโลกภายนอกนี่ ต้อง มนุษย์คนเราก็ต้องรักสวยรักงาม แต่สิ่งที่สวยงาม ภายนอก ก็คือร่างกายของเรานี่แหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ร่างกายของเรามีครบ32ประการ จิตใจนี่ก็ต้อง งดงามด้วยนะคุณโยม มีตา มีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย กายนี่คือ คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้านี่ก็คือจิตใจดีงามนั่นแหละ มีความรักมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ คนจะสวยสวยจัญญานี่ ถ้าจะพูดว่า มารยาทสอภาษากริยาสอสกุล ก็ คล้ายๆกันนั่นแหละคือ จรรยาของ พระภิกษุ จริยวัตรของพระภิกษุนี่ อย่างอยู่วัด พระภิกษุบวชใหม่ก็ การเดิน คือปกติถ้าเป็นโยมก็ยัง ก็เดินธรรมดานั่นแหละเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา ทีนี้บวชเข้ามาใน พระพุทธศาสนาแล้ว เราก็ต้องพูดจาก็สำรวมอันนี้คืองามกาย เดินก็สำรวม ก็ไม่หัวเราะไม่ร่าเริงจนเกินไปแล้วก็ต้องปกติเราเป็นโยมนี่เราจะสนุกสนาน ก็ธรรมดาของ ญาติโยม ที่เราเข้ามาอยู่ในผ้ากาสาวพัสแล้ว อยู่ในวัดก็มีการสำรวมห่มผ้าเป็นปริมณฑล ก็เป็นกิจวัตรหรือ กิจของสงฆ์นั่นแหละคุณโยม ถ้าบวชมา ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรบวชเข้ามาแล้ว ในวัดเราก็ต้องมาปฏิบัติอย่างใครเคยพูดเสียงดัง อย่างภาษาโยมเขาก็จะว่าเนาะบ้านติดโรงสี ทำไมแบบถึงเป็นแบบนั้นล่ะบ้านติดโรงสีคือเสียงโรงสีสีข้าวนี่แถวบ้านนอกนี่จะดังนะคุณโยม ดังกระหึ่มชุบชับชุบชับชุบชับแล้วก็พูดคุยกันก็ไม่รู้เรื่องที่นี่ก็ใช้เสียงข่ม ก็จะพูดภาษาพูดกัน ภาษาถิ่น หรือประมาณนี้แหละเนาะ บ้านติดโรงสีนี่พูดเสียงดังพระภิกษุนี่ก็ต้อง บวชเมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ต้องสำรวมกาย สำรวมวาจาสำรวมใจ ใจนี่ก็จะขัดเกลาด้วยธรรมะนี่แหละคุณโยม นำหลักธรรมนำ ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างมนต์ หนังสือมนต์พิธีนี้ก็เป็นวินัย ที่ <coughs> สาธยายมนต์ก็ ทำกิจของสงฆ์นั่นแหละคุณโยมก็พูดถึง <coughs> ตัดบทตรงนี้ก่อน กิจของสงฆ์ อาตมาก็ อะไรล่ะ กิจ10อย่างของพระภิกษุ1จะต้องเสิร์ชดู Google แล้วทีนี้ กิจวัตร10อย่างนี้ รักษาผ้าครอง1บิณฑบาต1บิณฑบาตเลี้ยงชีพลงอุโบสถ สวดมนต์ไหว้พระ กวดลานวัดลานเจดีย์นั่นแหละมีนกพิราบขี้มีไก่ที่โยมมาปล่อยมาเลี้ยงมาอยู่ด้วยกันก็ปัดกวาดใบไม้ก็ประมาณนี้ปรงผม ก็ปรงผมวัน ทุก1 เดือนแหละความยาวก็จะ2 เส้นก็จะปรง บางรูปบางองค์ก็15 วันยาวก็ปรง ผมโกนหนวดตัดเล็บ รักษาสิกขาบท สิกขาบทก็คือพระธรรมวินัยที่เราเรียนมานั่นแหละ <coughs> ประพฤติพรหมจรรย์ อยู่ปริวาสกรรม ครบ10จังไหนเนาะครบ10หรือยังเนาะก็ประมาณนี้แหละ สวดมนต์ไหว้พระเมื่อเช้านี้ก็นำพาพระภิกษุ ท่านบวช วันก่อนเนาะก็บวชแบบเรียบง่ายนั่นแหละคุณโยม ก็ มีดนตรีจังหวะก็เปิดให้ รอบอุโบสถ รอบอุโบสถเวียนรอบอุโบสถ3 รอบก็เข้าทำ พิธีทางศาสนา ก็บวชมาแล้วก็ เมื่อเช้านี้ท่านก็ทำวัดสวดมนต์ ก็นำพา ท่านทำนั่นแหละก็บวชไม่นานบวชลางานใหม่บวช7 วัน ท่านก็เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ก็พูดถึงว่าบวชให้ บิดามารดาได้ เกาะชายผ้าเหลืองก็ประมาณนี้แหละถ้าเป็นภาษา ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดมาเนาะ บวชแทนค่าน้ำนมก็บวชลางานมาบวชก็บวช7 วัน ก็ถือว่าเอาให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละก็ท่านก็เคยบวชเป็นพระภิกษุสามเณรก็ครองผ้า ก็แนะนำว่าอยู่ในวัดห่มดองห่มคุ้มห่มดอง ก็ห่มเฉียงแบบนี้แหละ ก็ถ้าเป็นพระภิกษุก็จะพาดสังฆาเป็นสามเณรก็จะปล่อยแบบนี้ชุดแบบนี้ แล้วก็มีห่มเฉียงห่มเฉียงก็อยู่ในวัด ห่มคลุมนี้ ออกนอกบ้านออกนอกวัดเข้าบ้านคือ ไปเยี่ยมญาติโยมไปให้ศีลให้พรญาติโยมแล้วก็บิณฑบาตที่จะห่มคลุม ก็ประมาณนี้ เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคุณโยมก็พูดถึงว่า พระภิกษุบวชเข้ามาแล้วก็ทำกิจของสงฆ์นั่นแหละถึงจะบวชได้แค่7 วันลางานมาเนาะ ก็ได้ทำวัดสวดมนต์ได้รักษาพระครอง ได้ แผ่เมตตาปฏิบัติหลักธรรมนั่นแหละถึงถ้าจะให้ได้ศึกษาได้เยอะๆนี่คือบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วก็ต้องเรียนธรรมวินัย แต่ก่อนนี้มีนวกะ ก่อนจะได้ทำตรีนะคุณโยม นวกะนี้ช่วงเข้าพรรษาพระภิกษุสามเณรนี่จะเรียน นวโกวาท แล้วก็สอบได้แล้วก็ปีหน้าก็สอบ ทำตรี ก็เรียนหลักธรรมวินัยพุทธธรรมะพุทธวินัยนี่แหละ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แล้วก็ กิจวัตรของเราที่ต้องปฏิบัติที่ต้อง รักษา <coughs> ศีลรักษาศีลรักษา วินัยไม่ให้ด่างพร้อยอย่างเป็นพระภิกษุในภาคของเขียวเนี่ย ตัดหญ้าเดินเหยียบมดเหยียบแมลงเนี่ย ก็เป็นอาบัติปาจิตตีอาบัติก็คือบาป พระภิกษุก่อนจะทำวัดก็ต้อง ปรงอาบัติ ปรับอาบัติคือ เราทำความผิดแล้วเราก็มาเสนอ มาแจ้งกับพระภิกษุปรงอาบัติปรับอาบัติ ก็จะจากหนักก็จะเป็นเบานั่นแหละ <coughs> ไม่ให้ศีลด่างพร้อยเพราะศีลพระภิกษุเนี่ย227 ข้อเยอะนะคุณโยม ถ้าจะทุกวันนี้มันยังไงเราก็ต้องมีอนุโลมปฏิโลมด้วย อย่างวัดญาติโยมก็ทำไร่ทำนาในวัดนี้หญ้า ยาวแล้วเยอะแล้ว พระภิกษุก็จะทำความสะอาด ก็มีบ้างนั่นแหละผ้าของเขียวแล้วก็เหยียบสัตว์มดแมลง ก็เป็นอาบัติปาจิตตีก็คืออาบัติเบา ก็ประมาณนี้แหละ <coughs> ก็ถ้าเป็นอาบัติหนักๆนี่ก็ พระภิกษุอวดอุตริมนุสธรรม พระภิกษุ ฆ่าสัตว์มีชีวิตสัตว์ใหญ่ ฆ่าบิดามารดาอวดอุตริมนุสธรรม ลักทรัพย์นี่ในราคา5 มาศก5 มาศกนี่ก็คือ5 บาทเนาะ <coughs> ก็เป็น วินัยของพระภิกษุนั่นเอง พรุ่งนี้ก็วันพระวันนี้ก็เสวนาพอได้มาพบ เจอหน้าค่าตานั่นแหละคุณโยมก็ไม่มีอะไรวันนี้วันที่1เนาะ ท้ายสุดก็ขอให้ทุกโยมทุกท่านเนาะตามความฝัน ดรีมคือความฝันเสี่ยงโชคไปก็ขอให้มีโชคมีลาภ มีวาสนา ทุกท่านนั่นแหละเนาะ สิ่งที่มนุษย์เราปรารถนา ก็คือโชคลาภนี่แหละคุณโยม แต่อาตมานี่ได้เคยได้ยินพระเดชพระคุณหลวงพ่อนิเทศนี้ <coughs> ลาภและยศหาไปไม่ได้แน่นี่ เว้นแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัตินี่ทิ้งไว้ให้ปวงชน อันนี้ก็พูดถึงขั้นสุดท้ายเลยเนาะ <coughs> อยู่ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนั่นเลยทำกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้ สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านเนาะวันนี้ก็ เสวนานิดๆหน่อยๆนั่นแหละคุณโยมก็ทำฝึกทำนั่นแหละ ก็ฝึกพูดหน้าจอบ้างเนาะ หน้าจอพูดครับ ฝึกพูดธรรมะนั่นแหละ เนาะท้ายสุดก็ขอให้มีอายุ วรรณะสุขะพละนั่นแหละมนุษย์เราสิ่งที่ดีที่สุดก็คือมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินร้อยล้านพันล้านถ้าร่างกายไม่สบายมันก็เป็นทุกข์ ไม่สุขนะคุณโยมต้องรักษา พูดถึงว่า ถ้าร่างกายไม่สบายแล้วก็ต้องรักษาก็ต้องใช้ปัจจัย มีเงินทองมียารักษาโรคมีเครื่อง ที่อยู่อาศัย มีเครื่องนุ่งห่มนั่นแหละ ก็ต้องอาศัยปัจจัยสี่เนาะก็ขอเจริญพรทุกท่าน ก็ฝากกดติดตาม ด้วยนะคุณโยมยอดวิวก็ วันก่อนก็ลงของพระภิกษุบวชใหม่เนาะก็เป็น งานอุปสมบท แบบเรียบง่ายนั่นแหละคุณโยมก็ทำ5 นาที2 นาทีโยมก็ชมมาให้อยู่ เพราะเดี๋ยวอาตมาก็จะ เข้าไปคอมเมนต์ทุก <coughs> ท่านที่ติดตามนั่นแหละเนาะก็อาศัยเวลาว่าง ช่วงนี้ก็ปฏิบัติศาสนกิจของปริญญาตรีอยู่นะคุณโยม ก็เป็นการเผยแผ่นี่แหละเราทำกิจกรรมอะไรแล้วก็เก็บภาพแล้วก็ บันทึก ก็ส่งอาจารย์ ปีหน้าก็รับปริญญา ก็น่าก็จะพอแล้วก็ศึกษาชีวิตมนุษย์คนเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ <coughs> จนวันสุดท้ายนั่นแหละคุณโยม ศึกษาชีวิต สัจธรรมชีวิตที่ชีวิตประจำวันหนึ่งวันมี24 ชั่วโมงก็ ทำให้มีสติให้เยอะที่สุดนั่นแหละเนาะเมื่อวานนี้ก็เห็นโยมมาเล่าให้ฟังว่าไปช่วยงานบุญแล้ว งานขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ไปดิ้งไปดื่มอะไรกลับมาก็รถไปชนเสาไฟฟ้า ก็น่าจะ หลายเหตุ เป็นอุบัติเหตุนั่นแหละคุณโยมหลายเหตุหลาย องค์ประกอบเนาะบางทีรถลาก็ต้องระมัดระวังนะเพราะกรุงเทพไม่ว่าบ้านนอกหรือกรุงเทพ ชนบทหรือทุกจังหวัดนั่นแหละรถลาก็เยอะ สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้เดินเดินบ้างเกวียนบ้าง เนาะก็ขอเจริญพรทุกท่าน